สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทนายความธัชกรทองยศภูมินะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงนะปัจจุบันเนี่ย มีลูกความโทรมาปรึกษาทนายความค่อนข้างมากเลยในคดีที่ ตนเองเป็นผู้เสียหายแล้วก็โดนฉ้อโกง ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก เรื่องของการลงทุนก็มีนะครับเช่นประเด็นการออมเงินออมทอง นะครับหรือว่า เขาเรียกว่าการลงทุนผ่านทางอินเทอร์เน็ต แล้วได้ดอกเบี้ยหรือได้ค่าตอบแทน เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ มาก มากกว่าเงินฝากธนาคารมากๆเลยแล้วสามารถได้ภายในระยะเวลาอันสั้น วิธีการเป็นยังไงนะครับ ก็คือ ลงทุนจำนวนน้อยแต่ได้กลับคืนมาจำนวนแทบจะ1เท่าตัวหรือมากกว่า1เท่าตัวในระยะเวลาที่สั้น ยิ่งลงทุนมากก็ยิ่งได้กลับมามาก แรกๆลงทุนไปได้กลับคืนมาทั้งหมดนะครับทีนี้ทำยังไงต่อแน่นอนก็ เทเต็มหน้าตักเลย ต่อมาเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ไม่ได้คืนหายวับไปกับตานะครับ ลักษณะของวิธีการเนี่ยมันจะคล้ายๆกันทีนี้ส่วนใหญ่ก็ถามว่าเอาแล้วทนายทำยังไง นะอย่างแรกเลยนับแต่ทราบเหตุว่า เราเนี่ยถูกโกงแล้วล่ะถูกหลอก นะครับโดนฉ้อโกงแน่นะก็ให้แจ้งความภายใน3เดือนก่อนเพื่อให้ทางตำรวจเนี่ยเขาได้ออกหนังสือขออายัดเงินธนาคารแล้วให้ตำรวจก็ได้สืบสวนสอบสวน ในทางคดีไปนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับว่าเป็นการลงทุนจริงๆหรือโดน เป็นกับดักอีกทีหนึ่งนะครับในคราวหน้าเดี๋ยวก็มาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจถัดไปนะครับขอบคุณครับ